ก็ yo what's up man สวัสดีวัยรุ่นเมกากันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็ อ่าเอาตัวเกมนะครับผมตัวเกมการ์ตูนมาแจกกันอีกแล้วอีกเช่นเคยนะครับ BEDE HD นะครับผมตัวเกมนี้ก็เป็นตัวเกมการ์ตูนนะครับผมก็ frame rate อ่าสูงอยู่พอสมควรนะครับเหมาะสำหรับ มือถือสเปคต่ำๆเลยนะครับ เพราะไม่มีการ คมชัดอะไรเลยนะครับ <laughs> เป็นตัวเกม Minecraft เลยนะเนี่ยนะครับผมเป็นตัวเกมที่อ่า เป็นการ์ตูนนะครับ ยกแมทนะครับ บางที่ก็ไม่เป็นนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นการ์ตูนนะครับ ผมก็เหมาะสำหรับ อ่าเด็กๆที่ชอบดูการ์ตูนเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ อ่าสำหรับคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะว่าเออพี่บอลเอาไอ้พวกนี้มาแจกไม่ให้เครดิตเขาเลยนะครับผมก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาคอมเมนต์พวกนั้นมาปรับปรุงในคลิปวิดีโอของพี่แล้วกันนะครับผมอ่าโอเค นะครับผมก็ส่วนมาก mod ที่พี่อ่าแจกนะครับ ก็ส่วนมากก็ทำเอาเองนะครับผมก็ อ่า mod บาง mod พี่ก็เอามาพี่ก็ให้เครดิตอยู่นะ แต่บาง mod ก็ไม่ได้เอา เครดิตให้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะเอามาแจกตัวนี้แล้วก็จะให้เครดิตเขาด้วยนะครับแล้วกันนะครับผมก็ตัวเกมนี้พี่อ่าเห็นมาจาก อ่า ของของต่างประเทศนะครับเป็น เป็นของของรัสเซียมั้ง ไม่รัสเซียก็ของอ่าประเทศนอกแล้วครับผมไม่ทราบว่าประเทศไหนอ่าโอเคเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมก็ถนน เป็นการ์ตูนนะครับผมก็ ลื่นเลยนะครับผมพี่เล่นแบบว่าไม่อัดวิดีโอก็หกสิบเฟรมนะครับผมก็ลื่นเลยทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับอ่าน้องๆที่แบบว่าชอบการ์ตูนแนวนี้นะครับผมก็ อ่าโหลดกันมาเยอะๆกันนะครับผมก็พี่ก็อยากให้น้องๆได้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมก็ เออสวยเลยทีเดียวนะครับดูวิวไปนะครับผมก่อนจะโหลดก็ดูไปก่อนนะครับบางคนก็เออ รูปโปรทำไมไม่เหมือนใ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 นตัวจริงเลยครับก็อยากให้น้องๆได้ดูกันก่อนก่อนจะตัดสินใจโหลดคลิปนะครับโอ้โหลดไม่ใช่โหลดคลิปดีโหลดตัวเกม นะครับโอเคนะครับผมก็ดูไปนะว่า มันเป็นในเหมือนในปกคลิปไหมนะครับผมก็ถือว่าตามปกเลยนะครับผมก็ การ์ตูนยกแมทนะครับผมก็มี skin หลาย skin นะครับน้องๆก็โหลดมาเล่นกันนะครับว่ามี skin อะไรมั่งนะครับผมมีอะไรมั่งนะครับแต่ต้นไม้คือการ์ตูนนะครับผมก็ ถือว่า เอาใจเด็กนะครับเด็กชอบแนวอนิเมะเลยนะครับผมโอเค คือแบบน่ารักมากเลยนะครับ น้องๆดูดิ skin ตัวนี้ <laughs> เป็นไอ ตัวละครของหนังการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับ พี่จำชื่อไม่ได้ว่าเป็น skin ไอตัวละครอะไรนะครับ น้องๆจำได้คอมเมนต์มาทีนะครับ ว่าเป็น skin ตัวอะไรนะครับ แต่น่ารักจริงๆนะครับ ผมก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ